วันนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดสระบุรี โดยมีนายเอกพร จุ้ยสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีให้การต้อนรับ โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างจากกระทรวงสาธารณสุขเมื่อปี 2534 รับผิดชอบประชากร 27,991 คน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 13 แห่ง ปัจจุบันมีผู้บริหาร แพทย์และบุคลากร 196 คน ทั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล สนับสนุนโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ทั้ง 10 แห่ง โดยในปี 2562 ถึง 2564 มูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล ได้มอบอุปกรณ์การแพทย์พระราชทาน และจัดสรรเงินพระราชทาน แก่โรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ในการจัดซื้อเครื่องตรวจอวัยวะ คลื่นความถี่สูงชนิดสี 2 หัวตรวจ เครื่องวัดความดันโลหิตดิจิตอลแบบพกพา ยูนิตทำฟัน เครื่องฟอกอากาศ ถังออกซิเจน 8 ท่อ และเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ พร้อมเครื่องแปลงสัญญาณภาพเอ็กซเรย์แบบดิจิตอลใช้ที่โรงพยาบาลสนาม ปัจจุบันโรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ยังมีโรงผลิตยาสมุนไพรที่ได้มาตรฐาน ผ่านการรับรอง GMP WHO ใช้แหล่งวัตถุดิบในพื้นที่ให้ประชาชนปลูกและนำมาจำหน่ายให้กับโรงพยาบาล พัฒนาบรรจุภัณฑ์ ส่งเสริมให้ใช้ยาสมุนไพร ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาล และโรงพยาบาลในจังหวัดสระบุรี ได้ทำ MOU การซื้อยาของเขตสุขภาพที่ 4 ทำวิจัยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการใช้ยาสมุนไพร